ทุกคนคือเพิ่งตื่นง่วงอ่ะต้องไปทำงานเช้ามากเลยแล้วดูใต้ตาดิ ตอนนี้เรามีรายการใหม่ เป็นรายการที่ชื่อว่าอะไรนะอะไรนะเป็นรายการที่ชื่อว่าเจอนั่นมาลองนี่ อี พี หนึ่ง เราจะมารีวิวของกันนะคะไม่ว่าจะข้าวของเครื่องใช้แฟชั่นเสื้อผ้าต่างๆครีมเอยยาเอยอาหารเสริมเอยก็วันนี้เราจะมารีวิวเกี่ยวกับเป็นเจลเป็น eye cream ตัวหนึ่งโอชิตาเป็น eye cream ตัวหนึ่งที่กำลังโด่งดังเปรี้ยงป้างอยู่ในตอนนี้อย่างมากๆเลยนะคะก็คือนี่เลยเป็น Skin Club Eye Gel นะคะเป็นของคุณทอยปฐมพงษ์ eye gel นะคะก็เป็นเจลนะที่ช่วยบำรุงรอบดวงตาเพิ่มความชุ่มชื้นเพื่อให้เกิดความยืดหยุ่นมากขึ้นกระชับเต่งตึงแล้วก็ลดริ้วรอยเหี่ยวย่นด้วยนะโอเคอันนี้คือดีมากเพราะดิฉันก็คือตาขำฉันตาขำจริงๆดูดินี่คือสดแบบสดเลยนะมันเป็นแบบดูดิเห็นปะมันเป็นแบบ อย่างนี้แล้วก็บวมเห็นปะมันจะแบบตุยๆบวมๆตัวนี้นะคะโอเคไม่มีพาราเบนด้วยเลิศก็จะมีพวกสารสกัดนะคะก็จะมีเอ่อมะลิเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ และที่สำคัญเขาบอกว่าจะเห็นผลจะดีขึ้นไหมภายในเจ็ดวัน อ่ะ อี พี แรกเราก็ประเดิมด้วยของคุณทอยปฐมพงศ์นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ นี่เรามาดูข้างในเขาเป็นแบบนี้นี่เป็นแบบนี้หรูหรามาเห่ามากๆก็คือบอกสรรพคุณวิธีการใช้ข้างหลังเลยนะสำหรับใครที่ทิ้งกล่องไปแล้วเนี่ยก็สามารถดูได้ว่าเออวิธีใช้เป็นยังไงนู่นนี่นั่นนะโอเคอ่ะแกะออกมานะคะแกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นี่ง่ายๆก็ใช้ไปต่างจังหวัดเราก็แค่ครอบไป แกะออกมาเป็นอย่างนี้นี่เป็นแบบนี้อุ้ยใจแล้วฉันจะเป็น beauty blogger นี่แล้วก็ปั๊มออกมาปึ๊บแต่ยังไม่ใช้ค่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้อาบน้ำแปรงฟันเลยตอนนี้ก็คือยังมีขี้ฟันขี้ตาทุกอย่างอยู่ครบหมดทุกอย่างนะคะโอ้ยแต่ละฉันอายใต้ตาฉันมากเลยอะแก โอเคเราจะดีขึ้นด้วยเฟนสกินคลับขวดนี้แน่นอนอ่าเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันดีกว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะทำคอนเทนต์แบบอาบน้ำไปรีวิวไปไปปะไปอาบน้ำกันเอาไหม ไปไหม ไปไหมพูดพยักหน้า ไปเอา ทำไมทุกคนเป็นอย่างนี้ฉันก็เหมือนคนบ้าเหมือนกันนะคุยคนเดียวโอเคไปอาบน้ำแล้วบาย ทุกคน อาบน้ำเสร็จแล้วจะมาแก้ผ้าให้ดูหนึ่งสองสาม เหมือนว่างปะเออเหมือนว่างอ่ะ <laughs> เดี๋ยวจะมาทำการทาเฟนสกินขับกันนะคะ อ่ะเอาออกมาแล้วนะ บีบนะคะ หนึ่งเม็ดข้าว หนึ่งให้เท่ากันนะ ถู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 วนวนวอมวอมวอมเสร็จปุ๊บแตะเลยค่ะ ใช้นิ้วนางนะทุกคน เพราะเป็นนิ้วที่แบบเขาออกแรงได้น้อยสุดนะคะ ก็จะทำการถนอม ดวงตาเรานะ ใต้ตาเราเอาวนไปเลยค่ะ วนเข้าอย่างนี้นะ อย่าวนออก ความรู้สึกแรกเลยคือรู้สึก fresh มาก รู้สึกแบบเย็นสบาย แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าเขาชุ่มชื้นมากจริงๆอ่ะ จะซูมยังไงให้แบบให้เห็นน่ะ อุ๊ยตายแล้วใต้ตาฉันคล้ำมาก เราจะมาดูกันว่าเขาจะขาวกระจ่างใสแล้วก็ชุ่มชื้น ลดรอยเหี่ยวย่น ทำให้เต่งตึงได้จริงไหม ภายใน เจ็ด วัน ตอนนี้ซึมไปแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึก เย็นสบาย แล้วก็รู้สึกว่าแบบเขาชุ่มชื้นมากจริงๆ คือ คือจะพูดยังไงดีอ่ะ จะทำยังไงให้เห็นดีอ่ะ ตื่นเต้นอ่ะ คือเขาพอเขาซึมลงไปแล้ว เขาทิ้งความชุ่มชื้นเอาไว้อ่ะ ทำให้เรารู้สึกว่าแบบตลอดทั้งวันอ่ะ แต่งหน้าไปเนี่ย ก็จะไม่แบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเส้นๆอ่ะ เออ ดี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 อ่ะ วันแรกรู้สึกดีนะคะ แต่ว่าเรื่องผลลัพธ์เนี่ยเรามาดูกันว่าวันที่สาม วันที่เจ็ดแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็คือยังบวมอยู่นะ เพราะเพิ่งตื่นด้วย แล้วก็ยังเป็นแบบรอยคล้ำอยู่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรารอดูกันค่ะ Hi วันนี้เหมือนเดิมค่ะ ก็คือเราจะมาทาเฟนสกินขับนะคะ โอ้ย นี่เฟนสกินขับนะคะ ตึ้ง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 มาเริ่มเลย ไม่ได้เวอร์นะ แต่ตอนที่เราทาครีมใต้ตาของ อีกยี่ห้อหนึ่งแล้วไปแต่งหน้า ระหว่างวันอ่ะมันเป็นร่องแบบอย่างนี้เว้ย แต่ว่าพอเฮ้ยเว้ย แต่พอเราทาเฟนสกินขับไปได้หนึ่งวันใช่ไหม แล้ววันแล้วรุ่งแล้วตอนเช้าอ่ะ เราก็แต่งหน้า แล้วเราก็ทาใช่ปะ แก วันเนี้ยทั้งวันคือไม่เป็นร่องเลย คือเขาให้ความชุ่มชื้น เฮ้ย ถ้าเรื่องความชุ่มชื้นนี่คือเรายกให้เลยว่ะ นี่คือแค่ day day two เองนะ นี่คือวันที่สองเอง นี่คือก่อนนอนนะคะ ดิฉันก็จะมาโบก ชอบเจอเวลาลงแล้วมันเป็นเนื้อเจลแล้วมันรู้สึกเย็นอะดูดิเห็นปะเห็นปะเห็นปะมันเงารู้สึกเย็นแบบ เอาไม่ใช่ล้อเล่น อืม ผลลัพธ์ของวันที่สองนะคะ เรื่องความคล้ำเนี่ย เราแต่จะบอกว่าระหว่างวันนี่คือกดไลค์ตึ๊ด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 เลย เพราะว่าคือเป็นคนแบบค่อนข้างหัวเราะทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย แล้วที่ผ่านมาเราใช้เอ่อ eye cream ของยี่ห้อหนึ่งอยู่ ซึ่งระหว่างวันมันจะเป็นร่องอย่างงี้ใช่ไหมสองเส้นเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราใช้ Friend Skin Club ไปเมื่อเช้าเราแต่งหน้าหนามากไปถ่ายรายการทั้งวัน ไม่เป็น คือต้องยอมรับความชุ่มชื้นเขาคือตอนนี้อันดับหนึ่งเลิศมาก ไปนอนได้แล้วค่ะวันนี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่ Hi นี่ก็วันที่สามแล้วนะคะสำหรับรายการใหม่ของเรา เจอนั่นมาลองนี่ก็คือยังอยู่กับ Friend Skin Club นะคะ อันนี้ก็คือวันที่สามกำลังจะนอนโบกครีมแล้วเรียบร้อย แต่ว่าเราจะมาทากันค่ะ อืม ป้ายก่อนนะ แล้วก็ฮึบฮึบฮึบทำไมถึงใช้นิ้วนางรู้ไหม ได้บอกไปยังนะ วันวันที่หนึ่งได้บอกไปหรือยัง นั่นแหละมันเหมาะกับใต้ตาของเรา เพราะว่ามันจะทำให้ไม่เหี่ยว เท่านั้นฝันดี บาย เจอกันวันที่สี่ค่ะ Hi ทุกคน วันที่สี่แล้วนะคะ กับการทา Friend Skin Club นะคะ จีน่าไม่รู้ว่าทางแบรนด์อ่ะ เขาจะต้องวนแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่าตัวจีน่าเองอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นครีมหรือเจลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องมาทาหน้านะ จะวนก่อน ถ้าใครสังเกตดูดีๆอ่ะ ใต้ตาจีน่าจะไม่บวมเท่ากับวันแรก อันนี้คือ คือ คือเรื่องจริงรู้สึกได้เลย ไม่ว่าจะยิ้มเห็นบ้างหรือไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ ตรงช่วงเนี้ยที่เคยบวมอ่ะ ไม่บวม ซึ่งเขาเคลมมาว่ามันลดบวมได้ด้วย สองอย่างแล้วที่รู้สึกได้เลยคือลดบวมกับช่วยให้ชุ่มชื้น ซึ่งชุ่มชื้นจริงๆ เออ อันนี้สองอย่างนะคะ วันที่สี่เรารู้แล้วว่าเขาลดบวมได้จริง เออ เรื่องความชุ่มชื้นนี่คือตั้งแต่วันที่สองเลย Amazing มาก แกแบรนด์ไทยดีมาก ต้องปรบมือให้คุณทอยปฐมพงษ์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ส่งมาให้ใช้ วันที่สี่ผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันวันที่ห้าว่าจะเป็นยังไง พรุ่งนี้ บ๊ายบาย ฝันดีเฮ้ยง่วงมาก วันนี้ก็คือเป็นวันที่ห้าใช่ไหม ใช่ กับการรีวิว Friend Skin Club นะคะ Eye Gel ของคุณทอยปฐมพงศ์ซึ่งวันนี้เราจะไปทำงาน เราก็จะมาทาให้ทุกคนดูนะคะ แต่จะบอกว่าเมื่อคืนที่ทาไปก็คือไม่บวมตื่นมาก็คือไม่บวม อันนี้คือไม่บวมนะ เพราะปกติเราจะเป็นคนที่แบบ มันจะเป็นบวมเป็นก้อนตรงเนี้ยใหญ่มากๆ อันนี้จีน่าเคลมรับประกันเลยว่าเอ่อ Friend Skin Club เนี่ยเขาลดบวมแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นแบบร้อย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 เปอร์เซ็นต์เลยอะไม่ให้รองพื้นหรือพวกคอนซีลเลอร์ของของเราเนี่ยมันแบบจับตัวกันเป็นก้อน ตอนนี้มาทาให้ดูตอนเช้าเพราะว่าเดี๋ยวจะลงไปแต่งหน้านะคะ กับช่างแต่งหน้าแล้วก็เดี๋ยวจะออกไปทำงาน ระหว่างวันก็จะถ่ายให้ดูว่าเขาไม่เป็นร่องจริงๆ ไปค่ะ ไปแต่งหน้าละ Hi ทุกคน ก็คือไปทำงานเสร็จแล้ว แล้วก็ลืมถ่ายให้ดูว่าใต้ตาเป็นยังไงดูสิ ยิ้มให้ดูหนึ่ง ไม่เป็นเห็นปะไม่บวมด้วย เลิศแต่ว่าตอนนี้ก็คือจะมาทำผมต่อทำสีผมต่อเพราะว่าสีผมเริ่มแบบหลุดแล้ว แต่ในส่วนของการรีวิวใต้ตานั้น ปังไม่ไหว อ่ะ ซูมให้ดูหนึ่ง ไฮทุกคนวันนี้ก็ง่วงมาก แต่ว่าก็จะแหกขี้ตา ตาดิจะถ่างตาเอาไว้เพื่อจะมารีวิว Friend Skin Club ให้กับทุกคน แล้วก็คุณดอยปฐมพงษ์ด้วยว่ามันเลิศจริงๆ เมื่อวานทุกคนก็เห็นแล้วว่าระหว่างวันคือดีมาก บ่นปะวันนี้คือเหนื่อยมากแบบเหนื่อยแบบเหนื่อยแบบสุดเหนื่อยแบบเหนื่อยล้าอ้าแขนกันพอสมควร เพราะวันนี้ดิฉันทำงานหนักมาก แต่จะได้ไปนอนแล้ว ก็คือเตียงของดิฉัน ดิฉันจะได้ไปนอนแล้ว โอเคนะทุกคน บาย ไฮทุกคนวันนี้ก็วันที่เจ็ดแล้วนะคะกับการทา Friend Skin Club นะคะ จะบอกว่าเมื่อกี้ทาไปแล้วเรียบร้อย แต่ว่าจะมาพูดบทสรุปกันนะคะสำหรับเจ็ดวันทุกคนเห็นความแตกต่างไหม ทุกคนอาจจะพอมันมองผ่านกล้องมันอาจจะไม่ได้เห็นความแตกต่างแต่จีน่า รู้สึกได้เลยว่ามันกระจ่างขึ้น ชุ่มชื้นนี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบให้เลยติ๊กถูกตึ๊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 ก คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่อ เรื่องลดบวมที่เขาเคลมมาคือลดบวมได้จริงๆสำหรับจีน่านะคะ มี มีเช้าบางวันที่รู้สึกว่ามีผดมีผื่นแถวตรงเนี้ย ก็เอาไปแต้ม อีกวันนึงก็คือ เออว่ะ มัน มัน มันก็คือไม่แบบ ไม่ ไม่รู้เพราะว่าอาจจะแบบว่าผดผื่นขึ้นมาตามคันๆเฉยๆอะไรเงี้ย แต่ก็ด้วยความที่เขาเคลมมาว่าลดบวมแล้วใต้ตาเราลดบวมจริงๆ ก็เลยแบบว่าแต้มไปด้วยเลยแล้วกันอะไรอย่างงี้นะ ตื่นมาก็อีกวันนึงก็คือปกติไม่ ไม่มีการคันในทั้งสิ้นนะคะ อันนี้สำหรับจีน่าเองนะ มันจะกระจ่างใสโดยอัตโนมัติ อ่ะทุกคนดูหน้าสดของจีน่า ไม่นับแบบริ้วรอยต่างๆนะ ก็คือใต้ตาถ้าเทียบกับวันแรกอะ คือแบบพูดง่ายๆเลยคือเหี้ยมาก คือแบบนั่นฉันเหรอ นั่นฉันเมื่อเจ็ดวันที่แล้วเหรอ เออ คุ้มมากๆนะคะ เราก็เดี๋ยวขึ้นโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะ ต้องขอบคุณ Friend Skin Club มากๆเลยนะคะ ที่น่ารักกับ GINA A JOURNEY นะคะ ซึ่ง ซึ่งรายการเจอนั่นมาลองนี่ อี พี แรกนะคะ ก็รีวิวครีมใต้ตานะคะของ Friend Skin Club นะคะ เอาไปเลยแปดคะแนนค่ะ เต็มสิบให้แปดคะแนนเลย อันนี้ love มาก คงต้องได้ใช้ต่อแน่ๆนะคะ แต่ว่าขอโปรโมชั่นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> บ๊ายบายนะคะ เจอนั่นมาลองนี่ อี พี สอง จะเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวมารอติดตามกันค่ะ จะบอกว่าอยากให้รีวิวอะไรนะคะ เขียนไว้ได้เลย เดี๋ยวจะมารีวิว ตั้งแต่ถุงเท้ากางเกงในครีม ยาสระผม เอ่อ โลชั่น เสื้อผ้าเสื้อใน เอ่อ ของกินทุกอย่าง สามารถรีวิวได้ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วกดกระดิ่ง กดแชร์ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย ทุกคนคะมีโปรโมชั่นด้วยนะคะ Friend Skin Club Eye Gel นี่เขาน่ารักกับช่องเรามากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ได้อยากซื้อไปลองใช้นะคะ ก็สามารถแคปหน้าจออันนี้ไปได้เลยนะคะ แคปหน้าจออันนี้ไปจะได้ส่วนลดทันทีเลยค่ะ จากขวดละ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะคะ เหลือเพียง แปดร้อยเก้าสิบ บาท ขอบคุณทาง Friend Skin Club มากๆเลยนะคะ ใจดีมากๆเล